อย
สวัสดีครับผมหลานย่าโมศิษย์มนต์ชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์มนต์ชัยครับ
อยู่ที่
กาญจนบุรีครับ
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมตอนนี้
มีฝรั่งแล้วก็เป็นพี่ๆน้องในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
แล้ว67ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
54 55
มวยสไตล์อะไร
ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเพชรนาคา
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเนาะศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ใช่ครับ ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวยเดินครับ
วันนี้มาเจอเพชรนาคา วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์ครับไปเรื่อยครับ
มีอะไรจะแก้ไขเขาเบอร์ทีเนาะ ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
โตโต้
เป็นไงมั่ง
ตีโต้แพ้ลูกสามครับ
แพ้นอกไป ไม่เกิดมากี่ไฟต์แล้ว
สามไฟต์ครับ
สามไฟต์ติดเลยโดนน็อกหมดเลยแต่วันนี้ต้องมาแจ้งเกิดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ว่าต่อยอยู่เวท100เท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นต่อยอยู่113
113ไม่ต่อย100
111ครับ
แต่เขาบอกจะปรับมาเป็น112เนาะเพราะเรามาเกินเท่าไหร่
ใช่ครับ เกิน2 ปอนด์กว่า
2 ปอนด์ก็ให้ปรับเหลือปอนด์หนึ่งก็คือได้มาให้
ใช่
balance กัน
ใช่
ร่างกายตอนนี้เป็นไง
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมแจ้งเกิดไหมเนี่ย
พอจะเกิดครับ
เขาก็จะเกิดเหมือนกันนะ จะขอเขาเกิดก่อนหรือให้เขาเกิด
ผมขอเกิดก่อนครับ
ขอเกิดก่อนนะคุมมากี่กิโล
ใช่ครับ ผมมาประมาณ4-5 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็ ร้อย
100บวกแล้วเนาะคนจังหวัด
ครับ นครราชสีมาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากชาวนครราชสีมาแล้วก็แฟนคลับ FC ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไฟต์นี้ผมมาเกิดครับ
เต็มที่อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ